ทำนาปรังมีแต่ซังกับหนี้ ทำนาปีมีแต่หนี้กับซัง ทำทั้งนาปีนาปรัง ก็ยังเป็นหนี้ธกสพี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ก็แปลงนานะครับที่สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะครับ5 ไร่นะครับที่ นะครับ ใช้กิ่งทองใบหยกของเรานะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มายืนถ่ายทำเนี่ยร้อนมากครับพี่น้องโอ้แดดเปรี้ยงเลยครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องใช้ร่มครับ นี่คือ เกษตรกรนะฮะช่วยเหลือเกษตรกรให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ตอนนี้ก็ต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีเยอะนะครับ ก็เลยให้ใช้กิ่งทองใบหยกของเรา เพื่อที่จะให้ ลดต้นทุนนะครับ ใบหยกกิ่งทองของเราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ที่ประมาณ 400-500 นะครับ ต่อไร่นะครับ ต้นทุนถูกครับ
อันนี้นาผู้ใหญ่หนุ่ม หมู่3โคกยอตำบลบ้านข้ออำเภอบางปะหันนะครับ ตอนนี้เอาน้ำขึ้นแล้วครับเก็บหญ้าแล้ว พรุ่งนี้จะหว่านใบหยก กับ ปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 5 กิโลกรัมกับใบหยก 25 กิโลกรัม กำลังเก็บยาฆ่าหญ้านะครับตอนนี้นาของน้าวันนา ม่วงศรี ตำบลแม่ลานะครับกำลังเก็บหญ้า เข้าได้10 วัน